ลูกจงไปโรงเรียน เรียนให้เก่ง หางานดีๆ รายได้สูงๆ จงมีหน้ามีตาในสังคม เมื่อมีเงินให้ซื้อบ้านก่อนเพราะมันคือทรัพย์สิน จากนั้นซื้อรถ พอมีชีวิตที่ดีแล้วก็ค่อยปลดหนี้ซะ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงได้ยินแนวคิดนี้บ่อย จนแทบจะเชื่อว่ามันถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวันนี้ผมจะบอกกับคุณผู้ฟังว่าแนวคิดนี้แหละครับ ที่สร้างสิ่งที่เรียกว่ากับดักชนชั้นแรงงานขึ้นมา คุณผู้ฟังจะเชื่อผมไหมครับ คำถามก็คือแล้วไอ้เจ้ากับดักชนชั้นแรงงานเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ผมขออธิบายแบบสั้นๆง่ายๆครับ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยต้องทำงานเพื่อหาเงินมาจ่ายหนี้หรือว่าค่าใช้จ่ายคงที่แบบเดือนชนเดือน โดยที่คุณเนี่ยไม่สามารถหยุดทำงานได้เลย ไม่สามารถแม้แต่จะคิดเรื่องอื่นนอกจากงานและหนี้ที่ต้องจ่ายทุกต้นเดือน คุณจะใช้ชีวิตอย่างห่อเหี่ยว เพราะต้องทำงานเพื่อใช้หนี้ไม่ใช่ทำงานเพื่อความสุข สมมุติว่าคุณทำงานประจำพอต้นเดือนได้เงินมา สามหมื่น บาท คุณต้องจ่ายหนี้บ้าน แปดพัน หนี้รถอีก เจ็ดพัน รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหลืออีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไว้ใช้จ่ายทั่วไป คุณอาจจะคิดว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ฉันยังเหลือเงินให้จ่ายอีกตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วพอครบ สามสิบ ปี ฉันก็จะมีทั้งบ้าน ทั้งรถ แต่ประเด็นก็คือใน สามสิบ ปีนี้ครับ คุณจะไม่มีทางหยุดทำงานได้เลยแม้แต่เดือนเดียว เพราะคุณต้องจ่ายหนี้ทุกเดือน พูดง่ายๆก็คือคุณจะติดกับดักชนชั้นแรงงานนานถึง สามสิบ ปี ถึงจุดนี้เนี่ยลึกๆคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีแม่เหล็กบางอย่าง ดึงดูดให้คุณต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่เหลือพื้นที่ในสมองมากพอให้คิดหาวิธีรวย หรือคิดจะหาวิธีออกจากกับดักนี้ได้เลย ผมอยากจะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนใช้ชีวิตอยู่ในโลกทุนนิยมครับ ซึ่งแน่นอนว่าระบบนี้เนี่ยมันทำให้บางคนได้เปรียบในขณะที่อีกหลายคนเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ผมค่อนข้างจะพูดได้อย่างเต็มปากครับว่าคนที่ได้เปรียบในระบบนี้เนี่ยก็คือเจ้าของธุรกิจและนักลงทุนในขณะที่คนที่เสียเปรียบที่สุดคือพนักงานประจำทั่วไป คนที่ได้เปรียบในระบบนี้เนี่ยจะเสียภาษีน้อยกว่า เติบโตได้มากกว่า ในขณะที่มีเงินให้ใช้ไม่ขาดมือ แถมยังทำงานน้อยกว่าอีกด้วยครับ ในขณะที่พนักงานประจำซึ่งเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนี่ยนอกจากจะต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นแล้ว ยังต้องเสียภาษีในอัตราส่วนมากกว่า และมีโอกาสเติบโตได้น้อยกว่าไหนจะเรื่องเพดานรายได้ที่ต่อให้คุณจะเก่งและขยันมากแค่ไหน มันจะมีจุดหนึ่งครับที่รายได้ของคุณจะเพิ่มไม่ได้อีกแล้ว คุณอาจจะคิดว่ามันไม่ยุติธรรม แต่หากว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำก็คือย้ายตัวเองไปอยู่ในฝั่งที่ได้เปรียบครับ พูดง่ายๆก็คือคุณต้องทำทุกวิถีทางเพื่อผันตัวเองไปอยู่ฝั่งเจ้าของธุรกิจหรือว่านักลงทุนให้ได้ ซึ่งผมบอกได้เลยครับว่ามันไม่ง่าย แต่ว่ามันคือวิธีเดียวครับที่ทำให้คุณได้ลืมตาอ้าปาก คุณมีแต่ต้องลองทำเท่านั้นไม่มีทางอื่นอีกแล้ว มาถึงตรงนี้เนี่ยคุณคงเริ่มรู้สึกอยากทำอะไรสักอย่าง แต่ก่อนที่คุณจะผันตัวไปเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่านักลงทุนได้เนี่ย สิ่งแรกที่คุณต้องทำครับก็คือออกจากกับดักชนชั้นแรงงานให้ได้ซะก่อน คำถามก็คือแล้วจะเริ่มต้นยังไง วันนี้ผมเอาทริคสี่ข้อง่ายๆครับที่ทำให้คุณหลุดพ้นจากกับดักชนชั้นแรงงานนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่งครับ อย่าเพิ่งซื้อบ้านซื้อรถเป็นของตัวเองตอนอายุยังน้อย ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่อยากรวยชนิดที่ใช้เงินยังไงก็ไม่มีวันหมดก่อนอายุ สามสิบ เนี่ย การซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถด้วยเงินผ่อนจากธนาคารตอนเริ่มต้นทำงาน เป็นหายนะที่คุณต้องหลีกหนีให้พ้นครับ เพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ยติดภาระผูกพันจากหนี้สินจนไม่กล้าแม้แต่จะคว้าโอกาสเปลี่ยนชีวิต คุณจะกลัวว่าถ้าลาออกจากงานประจำไปทำธุรกิจแล้วล้มเหลวขึ้นมา คุณจะต้องเสียบ้านเสียรถไปแน่ๆ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงเคยได้ยินคำพูดทำนองว่าให้รีบซื้อบ้านเป็นของตัวเองตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะมันจะทำให้เรามีระยะเวลาในการผ่อนได้นาน ถ้ารออายุ สามสิบ หรือว่า สี่สิบ ปีเนี่ยจะเหลือเวลาให้ผ่อนน้อยลง ผมอยากจะบอกว่าคำพูดนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรกับการบอกว่าให้รีบเป็นหนี้เร็วๆ เพราะอายุยังน้อย มีแรงให้เป็นทาสได้อีกนาน ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากรวยเร็วชนิดที่ใช้เงินยังไงก็ไม่มีวันหมดก่อนอายุ สามสิบ เนี่ยผมอยากจะแนะนำให้คุณทำตัวให้ว่างพร้อมรับทุกโอกาสที่เข้ามาให้ตลอดเวลาครับ ถ้าการมีหนี้ทำให้คุณกลัวเนี่ยคุณจะต้องยอมตัดใจเลื่อนมันออกไปก่อนครับ บางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องยอมสูญเสียความสุขบางอย่างเพื่อแลกกับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มาถึงตรงนี้เนี่ยผมขอย้ำนะครับว่าผมไม่ได้ห้ามให้คุณซื้อบ้าน เพียงแค่อยากจะชี้ให้คุณเห็นว่าหากคุณอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยคุณต้องทำตัวให้ว่างพร้อมคว้าโอกาสตลอดเวลาครับ หากว่าคุณคิดว่าตัวเองสามารถบริหารจัดการได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อความกลัว การซื้อบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ ข้อที่สองครับ อย่าสร้างหนี้เกินเงินสำรองหนึ่งปี ถ้าหากว่าคุณอยากมีบ้านหรือว่ามีรถเนี่ยมีได้ครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณควรมีเงินสำรองอย่างน้อยหนึ่งปี เงินจำนวนนี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถลาออกจากงานประจำได้ทันทีครับ หากว่ามีโอกาสทางธุรกิจเข้ามา ลองนึกภาพตามผมนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสทางธุรกิจเข้ามา แต่ว่าคุณเนี่ยต้องทำมันอย่างเต็มที่ ซึ่งหมายความว่าคุณเนี่ยต้องลาออกจากงานประจำโดยที่คุณก็ไม่รู้เลยครับว่ากี่เดือนธุรกิจถึงจะทำกำไรได้หากคุณติดภาระผูกพันเนี่ยคุณจะไม่กล้าคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ครับ เพราะคุณจะกลัวว่าถ้าทำไม่สำเร็จเนี่ยคุณจะต้องสูญเสียบ้านหรือว่าสูญเสียรถไปแน่ๆ เพราะไม่มีเงินมาผ่อนต่อ ไม่ต้องพูดถึงการทำไม่สำเร็จเลยครับ แค่คุณไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนจะได้กำไรเนี่ย คุณก็ไม่กล้าแล้ว สุดท้ายต่อให้จะมีโอกาสมากมายไหลเข้ามาหาคุณเนี่ย คุณก็ไม่กล้าคว้ามันเอาไว้อยู่ดีครับ แต่ว่าการที่คุณมีเงินสำรองที่มากพอเนี่ยมันจะทำให้คุณกล้ามากขึ้นครับคิดง่ายๆว่าถ้าคุณมีเงินสำรองหนึ่งปี นั่นหมายความว่าคุณเนี่ยสามารถลาออกจากงานประจำและขาดรายได้ได้นานถึงหนึ่งปีครับ เวลาขนาดนี้เนี่ยมันมากพอครับที่จะทำให้คุณยืนระยะทำธุรกิจอยู่ได้นานพอจนสามารถกลับมาทำกำไรได้ อย่าลืมนะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยหลายครั้งกว่าที่คุณจะสามารถพลิกกลับมาทำกำไรได้เนี่ยอาจต้องใช้เวลานานพอสมควร บางธุรกิจอาจกินเวลานานเป็นหลักปีเลยด้วยซ้ำ ข้อที่สามครับ อย่าทำงานประจำเพื่อเงิน การทำงานประจำเพื่อเงินกับการทำงานประจำเพื่อหาประสบการณ์เนี่ยมันเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับหากว่าคุณทำงานเพื่อเงินเนี่ยคุณจะต้องทำงานตลอดไปเพราะว่าคุณจำเป็นต้องใช้เงินทุกวันจนกว่าคุณจะตายถ้าคุณไม่ทำงานเนี่ยคุณก็จะไม่มีเงินครับในทางตรงกันข้ามหากว่าคุณทำงานเพื่อประสบการณ์คุณจะสามารถตัดสินใจลาออกจากงานประจำได้ทันทีเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ประสบการณ์มากพอสำหรับการเริ่มต้นทำธุรกิจเหตุผลที่ผมพยายามให้คุณหลีกเลี่ยงหนี้ให้ได้มากที่สุดในข้อที่หนึ่งและก็ข้อที่สองเนี่ยก็เพราะว่ามันจะทำให้คุณถูกบังคับให้ต้องทำงานเพื่อเงินต่อให้คุณจะมีประสบการณ์พร้อมทำธุรกิจมากแค่ไหนคุณก็ลาออกไม่ได้ครับเพราะว่าคุณยังมีหนี้ที่ต้องจ่ายอยู่ข้อที่สี่ครับเรียนรู้เรื่องธุรกิจการตลาดและก็การบัญชี หากว่าคุณอยากเริ่มต้นผันตัวเองไปเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่านักลงทุนเนี่ยสิ่งที่คุณขาดไม่ได้เลยก็คือความรู้ครับผมแนะนำให้คุณเริ่มต้นด้วยการหาความรู้เรื่องธุรกิจการตลาดและบัญชีไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าความรู้ทั้งสามวิชานี้เนี่ยมันทำให้คุณได้ลืมตาอ้าปากเพราะไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามคุณหลีกเลี่ยงสามเรื่องนี้ไม่ได้เลย วิธีเริ่มต้นที่ง่ายและใช้เงินน้อยที่สุดก็คือการอ่านหนังสือเรื่องเงินครับคุณสามารถหาหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจที่คุณสนใจได้ตามร้านหนังสือหรือว่าจะเดินไปอ่านในร้านหนังสือแบบฟรีๆเลยคุณก็ยังสามารถทำได้แต่หากว่าคุณไม่รู้ว่าจะอ่านหนังสือเล่มไหนเนี่ยผม The Founder ยินดีสละเวลาแนะนำหนังสือที่ผมชื่นชอบให้คุณแบบฟรีๆครับเพียงแค่คุณทักแชท The Founder มาสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังบทความเสียงนี้ในช่องทางพอดแคสต์ของ YouTube เนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สำหรับพูดคุยไว้ใต้ description ครับ ดังนั้นครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันอยากรวยชนิดที่ใช้เงินยังไงก็ไม่มีวันหมดก่อนอายุสามสิบเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อบ้านซื้อรถด้วยเงินผ่อนจากธนาคารตอนเริ่มต้นทำงานเป็นอันขาดครับโดยเฉพาะช่วงอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปีทำตัวเองให้ว่างพร้อมรับโอกาสให้ได้มากที่สุดเพราะว่าโอกาสเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งเดียวครับที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่หากว่าจำเป็นต้องมีหนี้จริงๆเนี่ยก็อย่าลืมที่จะต้องเตรียมเงินสำรองอย่างน้อยหนึ่งปีเอาไว้ครับ และอย่าลืมเรียนรู้เรื่องธุรกิจการตลาดและก็การบัญชีเอาไว้ล่วงหน้านะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยหากว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นทำธุรกิจยังไงคุณก็ต้องรู้สามเรื่องนี้ และนี่ก็คือบทเรียนทั้งสี่ข้อครับที่ผมอยากจะฝากไว้ในวันนี้และถ้าคุณผู้ฟังชอบบทความเสียงนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับครั้งหน้าที่มีบทความเสียงใหม่ๆเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนคุณเป็นคนแรก